โครงการมะลิวัลย์แดงใหญ่ค่ะ เป็นโครงการที่เงียบสงบ แล้วก็ให้ความรู้สึก p r i v a t ค่ะ ถนนหน้าบ้านก็มีขนาดกว้างมากๆเลย บ้านหลังนี้จะเป็นบ้านเดี่ยว 1 ชั้น มีขนาดพื้นที่ 79.5 ตารางวา สามารถจอดรถภายในบ้านได้ 2 คันค่ะ แล้วรอบๆตัวบ้านก็มีพื้นที่เยอะมากๆ บ้านหลังนี้ก็จะมีทั้งหมด 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำนะคะ และนี่ก็เป็นห้องนอนห้องแรกนะคะ จะอยู่โซนหน้าของบ้านค่ะ มีพื้นที่กว้างมากๆเลย และที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของห้องครัวค่ะ ซึ่งห้องครัวของบ้านหลังนี้นะคะ ก็จะมี built-in ซิงค์ล้างจานแล้วก็มีตู้เก็บของให้คุณผู้ชมแล้วเรียบร้อย สามารถใช้งานได้สะดวกมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ตอนนี้เราอยู่กันที่โซนขอนแก่นอีกเช่นเคยนะคะ และที่นี่ก็คือโครงการมะลิวัลย์แดงใหญ่ค่ะ เป็นโครงการที่เงียบสงบ แล้วก็ให้ความรู้สึก p r i v a t ค่ะ ถนนหน้าบ้านก็มีขนาดกว้างมากๆเลย แล้วก็อยู่ใกล้แหล่งอำนวยความสะดวกมากมายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโลตัสโกเฟสซูเปอร์มาร์เก็ตบ้านทุ่ม และก็ตลาดต้นตาล เดี๋ยวเราเข้าไปดูภายในตัวบ้านกันเลยค่ะ และตอนนี้เราก็อยู่กันที่หน้าบ้านเลขที่ 999/12 แล้วนะคะ บ้านหลังนี้จะเป็นบ้านเดี่ยว 1 ชั้น มีขนาดพื้นที่ 79.5 ตารางวา สามารถจอดรถภายในบ้านได้ 2 คันค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูภายในตัวบ้านกันเลยค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าไปดูภายในตัวบ้านนะคะ อย่างที่พี่โป้บอกไว้เลยว่า ภายในตัวบ้านเขาสามารถจอดรถได้ 2 คัน แล้วรอบๆตัวบ้านก็มีพื้นที่เยอะมากๆ คุณผู้ชมสามารถทำกิจกรรมกับครอบครัวได้หลากหลายเลยค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูภายในตัวบ้านกันเลยค่ะ บ้านหลังนี้ก็จะมีทั้งหมด 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำนะคะ และพื้นที่ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของโซนห้องรับแขก หรือว่าคุณผู้ชมจะสามารถทำเป็นโซนทานข้าวก็ได้เช่นกันค่ะ มีพื้นที่เยอะมากๆ เดี๋ยวเราไปดูห้องนอนห้องแรกกันก่อนเลยค่ะ และนี่ก็เป็นห้องนอนห้องแรกนะคะ จะอยู่โซนหน้าของบ้านค่ะ มีพื้นที่กว้างมากๆเลย คุณผู้ชมสามารถวางเตียงขนาด 5-6 ฟุตได้ค่ะ และภายในห้องนะคะ ก็มีห้องน้ำส่วนตัว มีสุขภัณฑ์ครบครัน คุณผู้ชมสามารถใช้งานได้อย่างสะดวกเลยค่ะ เดี๋ยวไปดูห้องนอนห้องถัดไปกันเลยค่ะนี่ก็เป็นห้องนอนอีกหนึ่งห้องนะคะ มีพื้นที่กว้างมากๆเช่นเดียวกัน สามารถวางเตียงขนาด 5-6 ฟุตได้เลย ภายในห้องก็มีหน้าต่างที่คุณผู้ชมสามารถเปิดเพื่อจะถ่ายเทอากาศในห้องแล้วก็รับแสงแดดเข้ามาด้วยค่ะ และนี่ก็จะเป็นห้องน้ำส่วนกลางของบ้านนะคะ มีสุขภัณฑ์ครบครันเช่นเดียวกัน ใช้งานได้สะดวกมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูห้องนอนห้องถัดไปกันเลยค่ะ ห้องนอนห้องสุดท้ายนะคะ มีขนาดพื้นที่ที่กว้างเช่นเดียวกัน คุณผู้ชมสามารถวางเตียงขนาด 5-6 ฟุตได้เลย แล้วก็ยังมีหน้าต่างที่คุณผู้ชมสามารถเปิดออกไปเพื่อถ่ายเทอากาศในห้อง แล้วก็ชมวิวด้านหลังของตัวบ้านได้อีกด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องครัวกันเลยค่ะและที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของห้องครัวค่ะ ซึ่งห้องครัวของบ้านหลังนี้นะคะ ก็จะมี built-in ซิงค์ล้างจาน แล้วก็มีตู้เก็บของให้คุณผู้ชมแล้วเรียบร้อย สามารถใช้งานได้สะดวกมากๆเลยค่ะ
ในส่วนของการเดินทางไปยังโครงการบ้านเดี่ยวมะลิวัลย์แดงใหญ่ โดยเริ่มต้นจากโรงพยาบาลกรุงเทพขอนแก่น ขับมุ่งหน้าตรงไปยังถนนมะลิวัลย์ประมาณ 10.5 กิโลเมตร เลี้ยวขวาไปยังถนนโยธาธิการขก2039 ขับตรงต่อไปอีกประมาณ 3 กิโลเมตร โครงการจะอยู่ด้านขวามือครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมโครงการมะลิวัลย์แดงใหญ่สวยแล้วก็น่าอยู่มากๆเลยใช่ไหมคะสำหรับคุณผู้ชมที่สนใจนะคะ สามารถติดตามได้ทั้ง 3 ช่องทาง YouTube Facebook TikTok และยังมีแอปพลิเคชันบ้านๆที่รวบรวมทรัพย์ไว้มากกว่า 3,000 รายการให้คุณผู้ชมได้เลือกชมค่ะ มีทั้งบ้านเดี่ยว อาคารพาณิชย์ แล้วก็คอนโดมิเนียม และคุณผู้ชมยังสามารถนัดหมายเพื่อเข้ามาดูสถานที่จริงได้ผ่านทางแอปพลิเคชัน โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายค่ะ สามารถดาวน์โหลดได้ทั้ง Android และ iOS สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
บ้านดี ชีวิตดี บาร์นี่ช่วยได้